หน้าผากไปเหมือนกันนะกูตอนนี้ สวัสดีครับ จริงไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยทุกคนเอ้ย หล่อจังค่ะขอบคุณนะครับที่ชมกันบ้าง นะฮะ ดินเนอร์เย็ดค่ะ ดินเนอร์แล้วครับนะฮะ ผมยาวแล้วผมยาวมากยาวมากๆเต้าจะว่ายาว แบบยาวเลยนะครับทุกคน นะฮะเป็นแอเรียลน่าจะย้อมผมแดง เนี่ยป้าข้างบ้านมาแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ นะฮะคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับไม่ได้แบบมาพูดคุยกันนานมากเลยคิดถึงที่ตอบก่อน30เดี๋ยวไปดูได้นะครับดูคลิปย้อนหลังได้นะครับถ้าเกิดคิดว่าตัวเองดูครบแล้วก็ดูใหม่ได้อีกรอบหนึ่งมันขำได้เรื่อยๆนะครับก่อน30ใช่ไหมคุณคิม
ใช่ค่ะ
ขำได้เรื่อยๆนะฮะพี่ต้าไปดูโต้แข่งหรือเปล่าไปดูครับไปดูวันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับผม ไปดูวันเสาร์ก่อนละกันเราจะได้รู้ว่าวันอาทิตย์จะได้ไปดูหรือเปล่านะครับผม คิมมีหมวกปะเอาหมวกให้หน่อยดิ อยากใส่หมวกว่ะ เฮ้ย โคตรเป๊ะ ผมตั้งมันยาวมากแล้วเรามันไม่เป็นทรงใต้ไม่ไปตัดผมใหม่เลย ยังอยากปล่อยไว้ให้ยาวกว่านี้ค่อยไปตัดทีเดียว ตาโลโหล ใส่หมวกแล้วโอเคอยู่นะเนี่ย คิดดูดิ จมูกแล้วเป็นสันเป็นคม
ถ้าผมนี่มันเป็น
นี่เหรอ
นี่มันเด้ง
จอนกูจะเก็บจอนด้วยเหรอ
ไม่ใช่นี่เด้งอยู่นี่
แน่นอนอ๋อพี่เม่นเนาะ
นี่
ฝากส่งกำลังใจไปให้เด็กๆด้วยเด็กคนไหนดีฮะ สบาย ผอมแล้วตัวนิดเดียวแล้วกินข้าวเยอะนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยผอมลงแล้วครับช่วงนี้กำลังกินข้าวอยู่นะครับไม่ผอมนะครับ ลองถักเปียที่เดี๋ยวรอยาวกว่านี้ก่อนเดี๋ยวถักเปียให้ดูนะครับเดี๋ยวรอยาวกว่านี้ก่อนนะครับ เจอตาต้าตัวจริงแล้วไม่ตรงปกฉันจะแจ้งตัวจริงหล่อมากหน้าเล็กนิดเดียว ขอโทษด้วยแล้วกันนะที่กล้องมันไม่ค่อยรักต้าเท่าไหร่ที่หน้าต้ามันดูใหญ่มากทุกครั้งที่แบบเราเข้ากล้องนี่ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะต้าทานอะไรยังครับ เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวกันมาครับกับจี้กับครีมครับพี่เบนนาครับ วันนั้นไปหาพี่ต้ามาที่โคราชน่ารักมากขอบคุณนะครับที่ไปเจอกันสวัสดีโบเองลูก พี่ต้าบวชเมื่อไหร่น่าจะไม่ได้บวชแล้วนะครับตอนนี้น่าจะไม่มีแผนที่จะได้บวชแล้วนะครับในช่วงนี้ นะครับ ที่บอกต้าจะไปเชียร์โต้ไม่ไปเชียร์ครับเจอกันวันเสาร์นะครับผมนะ อยากเห็นพี่เล่นเกมผีกับพี่โต้อีกเดี๋ยวรอว่างๆก่อนแล้วกันนะโต้หลังจากโต้แข่งเสร็จโต้จะมีเวลาพักประมาณครึ่งเดือนนะครับ พี่ต้าพูดเร็วสุดๆอันนี้ต้าพยายามพูดช้าที่สุดแล้วนะครับ ว่างไหมช่วงนี้ก็ เรื่อยๆนะครับจริงๆไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ต้าต้องเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เยอะมากๆเลยนะครับ บอกอีกลูกละ อ่ะกดขอ กดขึ้นมา พี่ต้า please feed us more with save GE moment เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเราถ้าเกิดเราทำอะไรได้เราจะบอกนะฮะเราจะมีอะไรมานำเสนอใหม่ๆเราจะบอกนะฮะ ฉันนั่งลุ้นโต้จนไม่ได้ทำอะไรจริงมันเหนื่อยมากๆอ่ะกดขอมาก็กดขอมาแล้วกดรับไว้ละใครจะเปิดกล้องกดมาละ ตัวจริงพูดไม่เร็ว สวัสดีครับมีอะไรหรอ ฮะ ฮัลโหล เอ๊ะแล้วมันอยู่ในโอ่งเลยฟังไม่รู้เรื่องนี้ออกไป มันอยู่ในโอ่งอ่ะนะไม่ได้นะทุกคนนะเราต้องคุยกันแบบไม่ใช่ในโอ่งนะฮะ อ๋อทีนี้ขอมาเต็มเลย Love for Myanmar Hi I'm from Thailand เย้ เขาไม่รู้มั้งว่ามึงเป็นคนไทย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับ เอ๊ะแล้วไม่พูดเลย ออกไปไม่พูดนะ แรงไม่รู้ฟังเลยสักคนนะฮะ จริง นะ ขอมาแล้วไม่พูดกันเลยนะครับ อันนี้ดีคายเราไปนะฮะกดขอมาทำแป๊ะอะไรนะฮะ คุณเนยนะคุณเนยนะใครที่กดขอมาแล้วถ้าเกิด ต้ากดรับแล้วมาดีคายนะฮะต้าจะทำการขอชื่อแม่แล้วก็จะพิมพ์ด่าสวัสดีครับคุณเนยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ต้า
อะไรอยู่วะ ทำอะไรอยู่วะ
นั่งกินเหล้า
เฮ้ย
มาตรงกันไปมา
enjoy ครับ enjoy นะครับ
ค่ะ โอ้ยดีใจอ่ะ
ครับ ดีใจเหมือนกันนะครับที่ได้
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ นะครับผมครับ คนนี้เขาขึ้นมาทำท่านี้ นะเราไปคนต่อไปกันดีกว่านะครับ I come from บางเขนไม่กล้ากดขอไปเลยล้างหน้าละ แกยังไม่มีฟิลเตอร์นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ เฮ้ยอย่าเสียงดังชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องซินนี่ค่ะ
เฮ้ ไอ้กี้ ล่าสุดค้างไปละ กูให้ซิดนีย์ลงไปแก้เน็ตก่อนโอเค คือทีมงานนะฮะเมื่อกี้ก็คือเป็นน้องในทีมที่ทำดีจีสของตอนที่ไปทัวร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปหาที่สว่างสว่างแล้วขอขึ้นรอบนี้พี่ขอแกมมาตีลังกานะถ้าขึ้นมาแล้วไม่ตีลังกาพี่จะเอาออกเลย นะฮะ เฮ้ซิดนีย์มึงเอากี่ account กดเข้ามานี้ นะฮะ <laughs> แต่ละคนนะครับผม ของเธอมันค้างกับต้าเมื่อกี้จริงของต้าค้างเหรอฮะไม่ใช่ของเขาเหรอฮะ
สวัสดีค่ะ
จะแบบเส้น สวัสดีครับ จังหวัดอะไร เอ๊ที่นี่มึงเอากี่ account กดเข้ามานี่ เฮ้ยเปิดกี่เครื่องอ่ะ
เปิดเครื่องเดียว
เฮ้นี่เปิดกี่เครื่องนี้ ตอนนี้จะพูดด้วยกันจะคุยกันไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่พูดเรา ใช่ไหม พูดกันหน่อยก็ได้ เขินรอได้ไหม กดของมาด้วยเหรอ ไม่เห็นมีเลย สักคนสองคนนะเดี๋ยวต้องไป คิวต้าจะผูกปมแล้วนะ ไม่ถึงนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ต้าหนูอยากรู้ว่า
ไม่ทราบว่าต้าเรียน
พี่
ครับ เฮ้ยังไม่ถามชื่อทีหนูอยากถามแล้ววะ
โอเค
เรามาต้องรู้จักกันก่อนนะครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเมย์ชื่อเมย์
อะไรนะครับ
ใช่หนูอยากรู้ว่าพี่กลับกทมกันเมื่อวันไหนอ่ะ
ชื่อ เมย์
กลับกรุงเทพอะพี่มาจันดีใช่ไหม
มาจาก
หนูวันอยู่ทุ่งสงหนูวันอยากเจอพี่จีแต่วันหนูวันไม่
มันเลย
พี่รู้จัก พี่
จริง ไหมนี่คน
คนใต้ค่ะบ้านอยู่นาบอน
ใต้หรือเปล่า คนใต้หรือเปล่า
รู้จักไหม จริง
จริงไหม
จริง
จริงไหมนี่
จริง
จริงเหรอ แล้วคือติดตามเมื่อไหร่ครับ
เมื่อตอนม.3หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้หนูม.6แล้ว
ตอนนี้สูง
ม.6
ประมาณ ตอนนั้นหนู
ร้อย
สูงประมาณเท่าไหร่
หนูสูง160ตั้งแต่ป.6แล้วนะ
อ๋อแล้วตอนป .6 ก็สูงแล้ว
ไม่แต่ว่าตอนนี้หนูม.6แล้วนะ
อ๋อหนูป .6 แล้วตอนที่เจอดูเซฟจีครั้งแรกนี้ดูจากอะไรครับ
เกษตรแฟร์
ไม่ถึงว่าดูจากมือถือหรือดูจากคอมเงี้ย
แล้ว พี่ยังไม่ตอบคำถามหนูเลย
พี่ยังไม่ตอบเหรอพี่ก็ไม่ใช่ตอบนี่พี่ขอถามก่อนได้ไหม
ถาม ห้ามหวา
ใช้มือถือหรือว่าใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าใช้คอมดูเซฟจีตอนนั้นสมัยก่อน
ใช้ มือถือ ค่ะ
แล้ว มือถือนี่เป็นรุ่นอะไรครับ
ซัมซุงฮีโร่
ซัม ซุงฮีโร่เหรอครับแล้วเออตอนซัมซุงฮีโร่นี่มันดูยังไงนะตอนนั้น
หนูจะไปแล้วนะ
เอ้ยยังคุยกันไม่ลอยเลยอ่ะนี่
เดี๋ยวนะพี่ไม่ได้ตอบคำถามหนูที่นี่
พี่ไป จันดีอ่ะวันนั้นคือวันที่พี่ไปนครปุ๊บใช่ไหมขากลับพี่จะไปกระบี่ไปขึ้นเครื่องใช่ไหม
ใช่
พี่ก็แวะดีก่อนแล้วพี่ก็กินข้าวก่อนคุยกับพ่อเสร็จพี่ก็ไปกับสนามบินกระบี่แล้วพี่ก็กลับกรุงเทพเลยตั้งแต่แรกวันนั้นนั้นเข้าใจไหมน้อง
เข้าใจแล้ว
ไปกลับอ่ะ
หนูตามไม่ทันเองแหละ หนูสั่ง
แล้วสรุปนี่ดู ที่ตอนที่ดูเซฟที่ในฮีโร่เนี่ยซัมซุงฮีโร่เนี่ยดูยังไงนะ
มันต้องเล่ายังไงอะให้หนูไม่ไหวแล้วนี่หนูไปแล้วนะ
เอ้ยหนูเป็นไรหนู
พี่จี
ไม่ไหวแล้วหนูเป็นไรอ่ะ
หนูเขินพี่จี
เอ้า เหมือนพี่จีแล้วเอ้ย นี่ไม่ใช่พี่จีเราสับสนไหมนี่ไม่อ่ะ เองไม่ผิดไหมอันนี้
ไม่รู้หนูเขินพี่
เออ พี่เบอร์นี้ไม่ใช่เขินพี่คุยกันแล้วไปไล่อันนี้
ไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิเองอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปโม้เพื่อน
ไม่คุยกับพี่ก่อนตักก่อน
แต่เดี๋ยว
นี่พี่ไลฟ์กี่รอบหนึ่ง2 เดือนเลยนะ
2 เดือนรอบ
จริง
หนูไม่ไหวแล้วหนูไปแล้ว ที่มี
แล้วชื่อเมย์
บ้านอยู่นาบอนด้วย มีบ้าน
แล้วเมย์ อยู่นาบ
ใช่
อนแล้วบ้าน ในเมืองนาบอนหรือว่าอยู่ขอบนาบอนครับ
ออกนาบอน ใช่หนูฝากบอกรักพี่จีด้วยนะ
ขอบนาบอน โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวฝากไปให้นะครับ ฝากไปแล้วนะเอ๊ยยังถามไม่เสร็จ
ไปแล้วมัน
ที่ถามว่าที่บ้านใคร
ฮะ
ที่บ้านมี ขายมีสัวไหมที่นาบอนนี่
มี มีตัวคืออะไรอ่ะ
มีกันด้วยขายมีสัวด้วยที่บ้าน เอ้า โอ้ย
ไม่รู้จัก
มีสัวไม่รู้จักหรอ มีสัวที่เป็น
อ๋อ มีอ๋อ
เส้นๆใส่ในไก่ต้มน้ำแดงนั้น
มี บะหมี่ อ๋อโอเค
มี ตัว
โอเค
นี้เรียกมีสัวจบนี่
จบ เราเข้าใจคนละภาษากัน หนูไปแล้ว
แล้ว
เป็นภาษาใต้
เป็นภาษาอะไรครับ อ๋อแล้วภาษาใต้คือ
บะหมี่
มีสัวคืออะไรครับ
ไม่มี
แล้วไม่มีสัวเหรอ
มีแต่ว่า มันก็แล้วแต่คนจะเรียกหรือเปล่าก็คือหนูก็เคยได้ยินนะ
เอ๊ะแล้วมัน สี
ใช่
หรอ
หนูไปแล้ว หนูไปแล้ว
แล้วพอ เส้นสีเหลืองนี่เรียก
ไม่รู้แล้วหนูไปแล้ว หนูฝากบอกรักพี่จีด้วยนะหนูฝากบอกรักพี่จีนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ครับ เดี๋ยวหลกนะมันมีรอบก่อนนะพี่ครับไปแล้วนะครับแต่ หนูลงไม่เป็นนะครับ นะฮะ อาทิตย์สักสองคนนะฮะ สุดน้องบอกอาบไม่ไปละตั้งกล้องคุยเลยจริงมันมีวันหนึ่งปูไลฟ์ คุยกับน้องคนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอะ จริงน้องเขาพาไปดูพี่พยาบาลห้องข้างๆด้วย <laughs> คน นี้ถือว่าโปรไฟล์น่าสนใจนะครับ คนนี้โปรไฟล์น่าสนใจมากๆกดรับไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ ได้ยินไหมคะ
นี่ฉี่อยู่หรือเปล่าครับ
ไม่นะคะ
อันนี้ฉี่อยู่หรือเปล่าครับ เสียงค่อนข้างก้องมากหรือว่าอันนี้คือเรา
อยู่ในโถงค่ะ
ไลฟ์ ในโบสถ์หรือเปล่าครับ
ไปถึงโถงบ้าน
อยู่ในโถ ง
เขาเรียกว่าโถง
โอ้โหเสียงก้องขนาด ที่คือเสียงมันก้องในขนาดนี้ได้คือบ้านต้องสูงประมาณ 80 เมตรนะ
33 ชั้นนะคะ เวอร์ป่ะ
โห เวอร์มาก
สูงเวอร์
เวอร์สุดๆแล้วชั้นแรก เป็นกี่ เป็นแบบ triple volume double volume หรือกี่ volume นะฮะ
triple volume ไปเลย สุด
จริงปะเนี่ย3ชั้นเลยเหรอแก ในหนูลองตะโกนเขาว่า ว้ายเงี้ยแล้วมันดูดิมัน
แล้วเดี๋ยวเขาด่า
จะสะท้อนหรือเปล่าลองทำให้พี่ดูหน่อยดิ เอ๊ะไม่ต้องกลัวแล้วไม่ใช่มีใครว่าเนี่ยลองทำให้พี่ฟังหน่อยพี่จะฟัง
ไม่เอา ไม่ แล้วไม่ได้
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวเรียกวางอะไรหน้าบ้านแล้วเขาก็ด่าเรา
เอา เอ๊ะสักนิดสัก อ่ะ เปลี่ยนทำเสียงนี้นะ โอ้เนี่ยลองดูนะลองทำ แล้วลองดูพี่อยากรู้ว่ามันพี่คือพี่เรียนวิทยาศาสตร์มาพี่วัดความก้องของเสียงได้แล้วพี่จะรู้ว่า เสียงเราเนี่ยกระจายไปแล้วกระทบกลับมาเนี่ยมันห่างประมาณกี่เมตร
แล้วพี่ จบวิทยาศาสตร์อะไรอ่ะ
อันนี้พี่คือพี่จบวิทยาศาสตร์การกีฬา
โอเคเคลียร์เลยทีนี้
นะครับ อันนี้อย่างหนูทำเสียงพี่หน่อย
ไม่เอา แล้วเดี๋ยวมันกล้อง
ให้เปลี่ยน เป็น
เนี่ยหนูลงมา
เป็น
ชั้นใต้ดินแล้วให้แล้ว
ก็ได้ เปลี่ยนเป็นโปกก็ได้ พี่เอาอยากฟังเสียงพี่อยากลองดูว่าแบบถ้าพี่ทายถูกเนี่ยมันจะดีมากๆเลยพี่อยากลองดูความเก่งของพี่ที่พี่เรียนวิทยาศาสตร์
โห เฮ้ยแล้วหนูก็ทำตามอ่ะแล้วทำไมหนูต้องทำตามด้วยอ่ะ
เขาตกใจลูกจิกน้องมาตั้งนาน
ไม่แต่รูปดิจิตอลคือเอาเรื่องนะ
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะค่ะ
คือ
คุณมาคุณมา
เนี่ยไหมก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
คุณมา
มา
อืม
สะท้อนอยู่ไม่
สะท้อนจริงเหรอต้า
จริง
ดอกเอ๊ะ
จริงนี่สะท้อนได้ยินป่ะเมื่อกี้ เอ๊ะ
ต้า จะบอกอะไรนิดนึง
สะท้อนนะ
จะ
นิด
บอกอะไรหน่อยนึง ผมยาวแล้วก็ใส่ที่คาดผมเทเลทับบี้ที่ส่งไปให้ด้วย
คุยกันอ่ะ
เราก็ใส่
มันก็เสีย 3-4 อัน
ครบทุกอันตา
ใช่ไหม เออได้อ่ะได้
อืมเดี๋ยวสอนภาษา
เป็นต้นไม้สีสีไปเลยนะอืม
อิสลามให้สอนไม่ใช่เลยสอนภาษามลายูให้ สนสนใจไหม
อ่ะ อาทิอ่ะ อาทิอ่ะเริ่มอาทิก่อนนะ
เซลามัต มาลัม ใช่
เซรามัตมา
แปลว่าฝันดี
ลัม แปลว่า
ฝันดี
ฮะ
อืม
ปันดีดี
อยากได้อยากแบบ
โอ้เสียงยังก่อน
อยากอยากรู้ว่าอยากรู้คำอะไรอีก
คำว่า กินแกงแลนกับพี่ไหม
เนาะมาแก เนาะมาแกกูลางะ
นะจบ
อาเบดอ อ่ะก็นึกว่าจะพูดตามไงก็เลยพูดสั้นๆก่อนเมื่อกี้
อ่ะ กูเริ่มยาวแล้ว กูเริ่ม
อืมมั่วแล้ว
มาแกกะละมากะ
มั่วไปเลย เดี๋ยว
เออมั่วพ้นเลยใช่ไหม
ให้คนอื่นขึ้นมาต่อก็ได้ค่ะ
ครับนะเดี๋ยวต้าไปแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวต้าไปทำงานก่อนขอบคุณน้อง
ละค่ะ
น้องชื่ออะไรนะฮะ
อ่ะฟังไม่ชัดแล้วครับผม
ครับผมขอให้ น้องโชคดีนะครับอันนี้
ละ
น้องอะไรนะฮะ
อืมแล้วมาบูลลี่ชื่อละ
ละ น้องละ
สำเนียงละบูลลี่ไงเมื่อกี้อะ
ก็ละไง
ชื่อละ
ไอ้ว่ายนง
อ่าถูก
ละ
ใช่ต้องออกเสียงถูกค่ะเดี๋ยวความหมายมันเปลี่ยน
ต้องออกเสียงก็ถูก อ่ะ
อ่าถูก
ละ
<laughs>